โอ๊ย เอาพี่เราโยนอีกหนึ่งตัว
ปิกาปิกาบู
เดี๋ยวก่อนจะมา
ตัวน้อย
เอาหน่อยออก
น้องออกน้องไม่ได้เป็น
อันนี้เอาหน่อยออกทำอะไรนะลืม
โอ้ลืมเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนนึก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น โยนบอลลงตะกร้า ทิ้งไปแล้ว
<laughs>
โอ้ตะกร้า ตะกร้าหัวโขก ตะกร้า ตอนนั้นคือเพื่อน ปลาอะไร
ตะก้อน
ตะก้อน
อย่าพึ่งนะโอเคเดี๋ยวทุกคนนะจะต้องโยนให้เข้าตะกร้านี้อ้าวเอว่าเริ่ม โอ้โหได้ไป1คะแนน
เดี๋ยว
อ้าวโอเคต่อไปพี่ลา วับว้ายขออีกทีขออีกทีขออีกที
ถ้าใครแพ้ได้สองรอบ
อ้าวโอเค
เราได้หนึ่งคะแนน
อ้าวเริ่มเอ้ยได้ไป1คะแนน ปึ๊บ อ้าวเอบ้า โอเค
สองคะแนน
อ้าวพี่ลา โอ้โอ้ได้2คะแนนอ้าวเอวามา ขออีกที1 2โอเค3คะแนนอ้าวพี่ลา1 2
ได้แค่สองได้
โอ้ 3คะแน
เกี่ยวขึ้นไป
น 1 2โอเค เอาละเราจะเปลี่ยนกติกากันนิดนึงนะคะก็คือต่อไปก็คือ โยนตุ๊กตา
ดูปิม กุ้งปิ้มมี
<laughs>
มาเร็ว
เอา โยน ว้าวรับได้
เย้ สามคะแนน
อ้าว พี่ลายโยน
หนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนนหนึ่งต่อหนึ่ง
วุดโอ้ โอเค
1 ต่อ 1ใช่ไหม
เอวามาโยนจึ๊บ
2 ต่อ 1
เอวาพี่ละจุ๊บโอ้ยขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง1 2วุบโอ้โห
วันหน้าเรา มาเล่นกัน
โอ้
3 คะแนน
เอาล่ะต่อไป
3 ต่อ 2
โอ้ยเดี๋ยวพี่ลาเอาใหม่นะอย่าเพิ่งเอาใหม่
3 ต่อ 2
1 2โยนจุ๊บโอเค
3 ต่อ 3
ต่อไปจะยากขึ้นแล้วนะ ยืนอยู่ตรงนั้นที่เดิม และพี่จะวางตะกร้าไว้ตรงนี้จะไม่เอาตะกร้ารับให้แล้วนะจะต้องโยนเข้ามาให้เข้าเองโอเคปะ1 2 3เอวาโยน อ้าวพี่ลาโยนอย่าเพิ่งน้องหลบไปพี่ลาโยน
เราจะเอา
โอ้ ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาเอ้ามันจะถูกไหมเชียวมันจะ ถึงไว้เสีย
เอาเร็ว ไม่เปลี่ยนตัว
ด่านนี้จะยากนะจะวางไว้อยู่ที่เดิมนะโยนให้ลงเอวา1 2โอเคเอาไม่ต้องหยิบออกน้องออกไปเลย
เอลซ่าคอหัก
อ่ะพี่ล่า โอเค
เอาไม่ต้องมา
ว้ายอ่ะพี่ลาโยน โอ้ เอาเอวาโยน1 2
อีกรอบอีกรอบ
เอาอีกรอบอีกรอบ
เอาตัวเล็กๆนะ
โอเคอ้าวโยน
จากนั้น
ฟึบ อ้าวเอวาโยนฟึบโอเคพี่ลาโยนโอเคอีกรอบนึง โอ้อีกรอบนึง
ก็เยอะสิ
โอเคโอ้ยผ่านไปนิดเดียวเร็วเข้าน้าหนักแล้ว
มันก็ดักอย่างนี้แหละ ต่อไปนี่ของฉัน
เดี๋ยวขอเทออกก่อนขอเทออกก่อนขอเทกระสุนออกก่อน
หลุดมาเล่ด้วย
อ้าว เฮ้ยเข้าไปแล้วหนึ่งอ้าวเอวา โอ้
อีกรอบหนึ่ง
เอ้ยเลยเลยเลยเอ้ยเลย
ที่เราได้สองลูก
โอ้เข้าไปแล้วครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ว่าดีกว่า ไม่เอา
อ้าวมา ว้าวเข้าไปแล้วครับ เอ้ย
อีกรอบหนึ่ง
วู้
ก็
เอ้
เต็มแล้ว
ย เอาเร็วอีกคนละหนึ่งครั้ง จุ้ม มาเลยอีกคนละตัวแล้วก็จะบอกลาคลิปนี้
แล้วก็ไปต่อ
เราจะไปคลิปต่อไป เริ่มโอ้
โย
เอ้ย
หนูจะย้อน
เอ้ ย
มันจะย้อนใส่นักเกต มันย้อนใส่นักเกต
เริ่มโอ้ย
ลูกไปแล้วเย้
โอเคอาพี่ลาอีกตัวนึงแล้วพี่ลาเข้าอีกอันนึง
ขออีก
พี่ลาโยนอีกตัวนึงแล้วพี่จะไปคลิปต่อไปแล้ว โอ้ย เอาพี่ลาโยนอีกหนึ่งตัว1 2เฮ้ย
ขอโยนอีก
โอเคงั้น
เดี๋ยวใส่ตัวมาหมดแล้ว
เกมนี้ โอเคเกมนี้เราก็ต้องมาขอลาไปก่อนเราขอลาไปก่อน
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ห้องน้องเอวาพี่กับบูนค่ะ บ๊ายบาย